เสื้อเนี่ยกระปูเสื้อเนี่ยจังน้อยได้ครับเสื้อแบบใจเย็นๆอะไรสะๆพี่น้องเอ้ยเสื้ออย่างฮ้อนกระดอกนึกว่าเพ้อสะดอนนอนผิวก้อยให้เดปลาคอตัวนึงว่ะ หลังนี้คือเดี๋ยวมีเห็นคันว่ะ ได้ลกยาเลยนะพี่น้องเนี่ย โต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 อย่าดิ้นอย่าดิ้น มีทันได้วิทน้ำอยู่พี่น้อง มีทันได้เจอดีได้มีทันได้วิทน้ำอยู่ สวัสดีครับพี่น้อง ช่วงบ่ายครับพ่อน้อยซอยเดิมเอามายามเบ็ดดีกันนะสนะครับเสื้อเบ็ดเนี่ยกับปูไว้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เสื้อมีมดครับก็เลยไปหากระปูมาได้ ว่าเรามาเสื้อเสริมมีกันนะสนะเหลืออยู่ประมาณ10 กว่าหลังนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละเป็ดใหม่พ่อน้อยครับเพิ่งเอ็ดแล้ว ประมาณอาทิตย์นึงแล้วล่ะครับเอ็ดไว้ก็เพิ่งได้มาเสื้อเมื่อแรงวานนี่แหละครับ แต่ว่าเมื่อเช้าได้3ตัวครับพี่น้อง เปลี่ยนเบ็ดแล้วได้ครับบัดนี้บางหันมันโด่งน้อยโพดมีเหมาะสมกับเหยื่อกระปู นี่กระปูน้อยงามๆเลยครับ เหยื่อกระปูครับ พอดีเสียบเสือเบ็ดแล้วครับพี่น้องไต่งอมแงมๆถือเหยื่อลงไปนำก่อนห้ามันร้อนครับหลังมีทันได้เบิ่งอยู่ โอ้มีร้อนหรอครับยังห้อยต้องตอนอยู่ <laughs> กระโปรงโกดโคกกด พี่น้องเพิ่นเอาเสือเบ็ดผูกเบ็ดลอยไว้นะ เพิ่นแก่ทิมไว้ นี่ครับ เสือแซ่ไว้นี่แหละครับอีจะคืนก่อนครับ ว่าบ่ายเรามาหาเปลี่ยนเหยื่อกันนะสนอ โอ้แดดขนาดเลยครับพี่น้องเบิ่งเอารถบรรยากาศ แดดเต็มเส้ม ประมาณบ่าย 2นี่แหละครับ คู่น้องกุดกว้างคือเก่าแหละครับพี่น้องเสื้อรอนี่แหละครับ รุ่นต่อครับพี่น้อง เสื้อไปตามห่มตามเงาแล้วครับมันแดดฮ้อน เสียงเพอเนาะผิวก่อยๆอยู่ทางหน้า โอ้มีรถอีแตกจอด มันเผลอบุญ เพิ่นมาหาอยู่หากินละคือ ถือเหยื่อลงไปนำกันห้ามันร้อน พาพี่น้องมายามเบ็ดตอนบ่ายครับ พอได้อยู่ได้กิน ทางก็จะหกจังหน่อยครับหน้าฝนเป็นอันนี้แหละครับ โอ้ย ขันเพชรคือตีหยุดๆอยู่มีมันแม่นแล้วบ่พี่น้องคุณนะ คุณนะเห็นบ่พี่น้องคุณนะ เอาแล้วเอาแล้วหลังนี่โอ้โห นี่ขันเพชรอ่อนได้ใจขนาดครับรอบนี้พ่อน้อยตั้งเจอเราอย่างดีเลย ยังบ่หรอ ยังอยู่นะตีหยุดๆอยู่ โอ้ตัวงามตัวละพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ ปึ๊บ ว้าว เหลืองหุยปลาคอหนองกุดกวาง นี่ ตัวนึงเราได้ครับพี่น้องพองามๆนี่แหละครับก็มีมันยางใหญ่ ใส่ได้ครับรุ่นนี้ ตัวพอป่นพอแกง เอาขึ้นถึงโคกก่อนเด้อมันสั่นครับปดแถวนี้มีได้ดอกห้าลูดมือ กิ้งลมอมลงน้ำข้าวเดียว เดี๋ยวก็ปูไว้ก่อนพี่น้อง ถุงเตรียมมาอย่างดีเลยครับถุงผ้าแห้งผ้าเละ ถุงของพ่อรุ่นแม่ตูละเพิ่นเอามาไว้เฮือไส้ครับ โอ้ปลาตัวงามเว้ย เดี๋ยวปลดก่อนเด้อพี่น้องบาทนี่ เราปลดเสือถุงก่อน โอ้แดดก็ฮ้อนมื้อนี้เฮ้ยย้อยสะๆพี่น้องเอ้ย แล้วยังฮ้อนออกก็ดอก แถวนี้ก็เยอะมีร้อนดอกครับพี่น้อง โอ้แดดคักอีดีครับพี่น้องมื้อนี้ จากฮ้อนมีฮ้อนครับเบิ่งพอน้อยรถ อะไรสะๆพี่น้องเอ้ยแล้วยังฮ้อนออกก็ดอก กำลังมาฮอดรถอีแท็ก รถอีแท็กเผื่อเนาะเอามาหาอยู่หากินนะ ไทยบ้านคำกังห้องรถอีแท็กครับรถไถเดินตามเฮานี่ละไปเอ็ดพวงเสือแล้วกะ เพิ่นห้องว่ารถอีแท็ก ได้ยินบ่ครับเสียงเพิ่นผิวเป็นทำนองเพลง เพิ่นวะ หมอเทพบ่ เทพ เทพ โอ้ คือสบายแท้วะ
ฮะ
คือสบายแท้
สบายตากะสันนอนเถง สั้นละได้ออกมานำบ่
<laughs> คือสบายแท้วะ
สิเลอป่านั่นน่ะ
เฮ้ยนี่เด้ เดี๋ยวเอาเขาเบิ่งเด้อ มันก็ได้ตัวหนึ่ง นึกว่าเพ้อสนนอนผิวก้อย
ข้อหนึ่งสิ
ให้เด้ ปลาคอตัวหนึ่งวะ
คือว่าห้าประข้อซ้ำแหนเนี่ยไม่ใส่ว่าผู้สาว
ฮะ ได้สามตัวเมื่อเช้านี่
เช้านี่
รุ่นนี้สอง
ข้อซ้ำนี้ล่ะ
รุ่นนี้สองตัว
ซ้ำนี่โศกตัว
ตัวหนึ่งได้กิโลหนึ่งพอดีตัวหนึ่งนะ
ตัวใหญ่ตัวนึง ว่า เพื่อคือมีมาถ่ายให้ก็คือถือ ทางกล้องกับทางเบ็ดจะไปหาถ่ายผู้เดียวไปเลย
<laughs> ลูกมีอยู่ว่ะ <laughs> ชิเลอป่าตัว
อันนี้หางมันยกเบิ่งเอา
แล้วพี่น้องเบิ่งนี่นะ
ปิ้งกินละ4 ตัว 5 ตัวมึงเห็นนี่
ฮะ ติ้งนะ
ซ้ำ3 นิ้ว 4 นิ้วนี่
ติ้งกินผู้เดียวนะ โอ้
โอ้เพื่อก็จะไปตัดไม้
ย โอ้ตัดไม้ยูคาขาย
นี่เรียกว่าหรือว่ามื้อนี้สะดวก
อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งปลา อ่าวเทพครับ เพิ่นซื้อเบ็ดซักครับ
ต้องวันนี้ก็มาดอกมาหาเอ็ดแฮง
เบ็ดน้อยเบ็ดซัก โอ้คือเป็นตาได้หลาย แล้วได้มือหาเอ็ดแห้งแล้วเพิ่นว่าปลามันตาย โอ้ มีแต่ปลากาล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยปลารดก็ได้นะ โอ้ยปลารดคือตัวใหญ่เลยวะ ปลาเบ็ดซักครับ พี่น้องอันนี้มีแต่ปลากา ปลาโถหมานอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆคักๆๆเฮาท่า
เออหันเบ็ดนะ
อะเลิกก็ เบอร์เลยติ โอ้ยบัดมีได้อันเบิ่งเบอร์มันเสียละยักละปัดทิมกล้องมัน เพิ่นถามว่าเบ็ดเบอร์เลยพะนะ <laughs> เดี๋ยวเรา
เออ เบ็ด
เดี๋ยวเราเฮาเบิ่งเด้อ
ฮะ
เราเฮาเบิ่ง แม่น
SC แปะๆลงสลับมันนี่บ้านปากกล้องเทื่อมันก็กล้องมันก็มีฮัก
เป็นละเลอได้มักบ่
นะ
มักอยู่ว่าขั้นทรงนี่
นี่
ว้าย
ถามร้านแล้วนะ อยู่บ้านเดอเพิงหัน
<laughs> มีแล้ว
เออร้านขายเบ็ดขายนี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ
อันจักบาทบุนี่กำหนึ่ง100นี่ล่ะ คันมันนี่
เออ
กับเบ็ดเขายากคือเรียบร้อยแล้ว
ห่วยก็พ่อซื้อตัวนั้นน่ะ
เออเขาละตั้งซะนี่
โอ้ตั้งโชว์เลย
ตั้งแล้วก็เขาละอิงไว้ซะนี่เฮาไปเลือรถมากูแต่น้อยจนฮอดใหญ่ปี เขาละได้เฮออยู่หัน
ครับนี่
จักบาทพวกคนขาย
เอาเทียบเพิ่นถามเรื่องเบ็ดเพิ่นก็หูมีค่อยดีปานเลยเลยเว้านำเพิ่นเสียงแหงเนี่ยครับพี่น้อง
100
ยามกายครึ่งแล้วได้ครับพี่น้องค่อนไปทางจะเบิดละ กำ <coughs> ลังฮอนหน้าสะพานคอนเบิดแล้วครับ โอ้หลังนี้กระปูขึ้นงอยอยู่พักเสย คันขึ้นงอยนะนี่ละปลามีเห็นได้ครับพี่น้อง ผักตบมันลอยมาไปโตกลอยมาขึ้นงอยนี่เสย สายก็เปลี่ยนใหม่ได้ครับ เป็นสาย PE เพิ่นว่ารับน้ำหนักได้80 ปอนด์ ลองเบิ่งกันนะสิคือว่าเป็นตาดีแท้ แต่ก็ได้ผลอยู่ได้ล่ะครับเมื่อเช้านี่ เจอบักกิโลก็เอาอยู่โอ้ได้การอยู่สนะ พอดีเสิร์ฟไปนำยามไปนำครับเบ็ดที่ ถือมาตะบ้านประมาณ20หลังนี่แหละครับ เสิร์ฟแล้วล่ะครับยังหยุด 2-3 หลังข้างหน้านี่แหละครับมีทันได้ยาม เพราะว่าเสิร์ฟแกมมาจุดเก่าเลยๆครับโอ้ผักตบผักอีโตกไหลมาทอนอยู่พี่เบิดครับพี่น้อง นี่แหละ ยามต่อได้ครับพี่น้องบ้านนี้ ของหันยะเสือเบ็ดอยู่เสือสลับเดี๋ยวมา มองเลยมีช่องว่างก็เสือลงไป ทางนี้ปลาสวาบดีดีเลยครับพี่น้อง นั่นคือมีขินเบ็ด มึนๆ ช่วงนี้ก็ห่างจักหน่อยอยู่ครับ พอดีเบ็ดหมดก่อน คันแม่นนั่นก็เสื้อซับจุดนี้จากหลัง แดดอ่อนแน่แล้วล่ะครับพี่น้อง ค่อนไปทางจะค่ำแล้วบัดนี้ เสื้อเนี่ยกระปูเสื้อเนี่ยจักหน่อยอยู่เด้ครับ เสื้อแบบใจเย็นๆ ว่ามันยังอยู่สองหลังบ่สน หลังนี้คือเดี๋ยวมีเห็นคันวะ โอ้ คันจมน้ำพุ่นเด้พี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นแต่หญ้าติงมึบๆ เนี่ย ตัวน้อยอยู่ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันเด้อครับ พุ่นน่ะ เสียงปลาสวบพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วนะ ตัวไข่แน่อยู่เด้อครับพี่น้อง พุ่นน่ะ ติงหยุดๆ เห็นแต่เบ็ดเริ่มมามาบจะกับโหปลาครับ พี่น้องเราเห็นนำบ่เนาะ สีมืดๆ จังหน่อย ได้ลกหญ้าเลยแล้วพี่น้องเนี่ย โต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  อย่าดิ้น อย่าดิ้น ยังบ่ละ โอ้ ยังอยู่ โอ้ ตัวงามอยู่พี่น้อง เกี่ยวคักแท้นะ ทุดหญ้าก็ได้ครับ เห็นท่าเลยเนาะบาดนี้ ได้แต่มองหก นี่ มีทันได้วิดน้ำอยู่พี่น้อง มีทันได้เจอดีได้ มีทันได้วิดน้ำเนี่ย ฮะ บาดนี้ เอาขึ้นมาได้แล้วครับ โอ้ ตัวงามกว่าวังหันได้ครับพี่น้องนะ โอ้ ตัวโอนแต่ ตัวปลาไหม ฮะ เดี๋ยวเราปลดเสื้อถุงก่อนนะครับพี่น้องบาดนี้ เอาถุงเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง สองตัวแล้วเด้อครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามเว้ย ปลาคันมีตายแล้วงามโลด ฮะ เอาไปเสื้อไว้คือเก่าแล้วครับนี่ เกาะเรียบร้อยแล้วครับ วางยาเกาะกะปูก่อนครับ <coughs> โอ้ เยอะน้ำแล้วพี่น้อง คอแห้งละ เดี๋ยวเสิร์ฟเบ็ดแล้วยังแบบ กินน้ำกินท่าก่อน มีไว้แล้ว คอแห้งครับพี่น้อง มาเสียบไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ เบิ่งหลังต่อไปครับ ว่ามันยังอยู่หลังนึง โอ้ค่ำมาก็ยุ่งจังหน่อยครับพี่น้อง ร้อนให้หยังน้อหลังนี่ โอ้มีทันได้ร้อนนะครับเห็นเหยื่ออยู่ครับตีแงมๆอยู่ลุ่ม เสือจมจักหน่อยนะครับคันเสือสูงหลายบัดแดดฮ้อนปูตายครับพี่น้อง ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พ่อน้อยก็ละกลับเข้าบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ ได้สองตัวครับมื้อนี้ก็ได้ ใครแต่ว่าได้ตัวงามครับพุ่นนะ ปลาคอตัวเป็นๆครับสดๆเหยื่อกระปูครับ ช่วงนี้เริ่มกินแล้วครับเซอร์เบ็ดเหยื่อกระปู อ่ะกลับเข้าบ้านเด้อครับพี่น้องบาทนี้ มาฮอดบ้านแล้วได้พี่น้องไอ้บาทนี้
ลงในกระปู
เทปลาออกมาเบิ่งก่อนครับ
รอบบ่ายพี่น้องอัน
กระปูเฮาฮอดตุง
ปลาเทพได้ปะ
โอ้เพิ่นได้ปลานั่นตัวปลากาหลายตัวเด้
บ่
เป็น เพื่อกิโลอยู่เนาะ
โอ้
ปิ้งกินผู้เดียว 4-5 โตเพิ่นวะ
เพิ่นไปผู้เดียวบ่มื้อนี้
<laughs> แม่นเพิ่นไปผู้เดียว
ห่อข้าวไปพร้อม
แม่นเอารถอีแต๊กไปพร้อมนอนขาห้างผิวก้อยก้อยอยู่
เข้าท่า
นี่ครับพี่น้องแรงนี่ก็ได้การอยู่เด้ได้สองตัวครับปลาเนี่ยกับปู
งามแท้เด้อพี่น้อง
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับ FC ทุกมองทุกบอนเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมพ่อน้อยซอยเดิมออกไปยามเบ็ดเหยื่อกระปูรอบบ่ายครับนี่ได้สองตัวครับ
บ่ได้ใส่ห่อแล้วล่ะเฒ่า
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะพอได้ใส่ห่อแล้วล่ะเฒ่าว่าเทื่อนี้
ถือว่าหมานอยู่เด้เนาะพี่น้องสำนึกบ่
อืม